ร้านอาหารไทยป้าหยัน อำเภอเมืองเพชรบุรี เป็นร้านอาหารที่ต้นไม้สวยมาก เป็นร้านอาหารที่น่าจะเป็นตำนานของเพชรบุรีเลย ตัวร้านเนี่ยข้างหน้าเนี่ย คือเราแทบจะหาทางเข้าร้านไม่ได้ จากลานจอดรถมาเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้หมดเลย และต้นไม้สวยมาก ต้นไม้แบบทั้งเล็กทั้งใหญ่สวยมาก และเข้าไปในร้านเนี่ยสิ่งแรกที่เราเจอก็คือรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่จะใช้เหมือนเป็นประติมากรรม อ่า น่าจะเป็น อ่า เขาเรียกอะไรทองเหลือง อันนี้มุมนี้สวยมาก เข้าไปเราจะเจอนี้เลย ชอบการตกแต่งของเขาอะ คือเข้าไปปุ๊บอะ พื้นอะจะเป็น geometric ที่เป็นสามเหลี่ยมอะ ซึ่งสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันทันสมัยเหมือนกันนะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตู้โชว์ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนเก้าอี้ ซึ่ง ซึ่งวางเป็นเซต แล้วมองตรงไปเนี่ย ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่อยู่กลางร้านเลย ส่วนของเพดานเนี่ย เขาจะใช้เป็น เอ่อ เหมือนน่าจะเป็นเหมือนพวกแหหรืออะไรของ ของชาวประมงอ่ะ เอามาทำเป็นเหมือนโคมไฟอ่ะนะ แล้วการแต่งของเขาอ่ะ เราเข้าไปเรานึก เรานึกว่าเรามาร้านขายเฟอร์นิเจอร์ คือสวยมากอ่ะ แล้วนี่คือต้นไม้ใหญ่กลางร้าน แล้วพื้นแต่ละ area ของเขาจะไม่เหมือนกันนะ เข้าไปอันแรกอาจจะเป็นกระเบื้อง หรือหินขัดนี่แหละไม่แน่ใจ แล้วจะเป็น geometric ที่เป็นสามเหลี่ยม เสร็จแล้วก็จะเป็นไม้ ซึ่งจะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกัน แต่ว่าเป็นไม้อย่างเดียวเลย คือแบ่ง area ด้วยการใช้พื้นน่ะ แต่งได้ดีมาก ส่วนของหลังร้านที่จะเชื่อมออกไปข้างนอกอ่ะ ก็จะเป็นไม้กึ่งกระเบื้อง ก็จะเป็นที่นั่ง outdoor สังเกตไหมว่าต้นไม้เขามีทั่วเลย และนี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ที่ตัวผนังอ่ะจะเป็นรูป อ่า ดอกไม้ใหญ่นะ แล้วการให้สีเฟอร์นิเจอร์เขาอ่ะตัดกันฉุบฉับฉุบฉับเลยอ่ะ แล้วผนังเขาไม่ไม่ได้ปล่อยให้ว่างเลยนะ เขาก็จะมีการโชว์ มีการทำชั้น มีการต้นไม้มาวาง อันนี้คือส่วนของข้างนอกที่ไม่ใช่ส่วนของห้องแอร์ เป็นร้านอาหารที่เราว่าใหญ่เหมือนกันนะ เพราะว่าดูจาก seating แล้วอะวันเสาร์อาทิตย์คนคงเยอะมาก ส่วนข้างในอะเข้าไปนะ ส่วนที่เป็นห้องแอร์ก็จะเป็นโต๊ะแบบ ส่วนใหญ่เป็นโต๊ะใหญ่ๆ น่าจะเป็น Family Restaurant แล้วตัวฝั่งหนึ่งที่มันติดกับ อ่า หน้าต่างอะ ก็จะเป็นกระจกยาวไปเลย แล้วก็จะเป็นหมู่โต๊ะนะ แล้วก็จะมีตัว seating ที่เป็นแบบเหมือนโซฟาหมอน แล้วก็เป็นกระจกหมดเลย เห็นข้างนอกเป็นต้นไม้ ส่วนเพดานก็จะเป็นตกแต่งด้วยเหมือนประติมากรรม เอ่อ แหของชาวประมงเหมือนกัน และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเหมือนโซนเครื่องดื่ม เหมือนโซน อ่ะ คาเฟ่ เขาจะมีตัวที่เป็นเคาน์เตอร์ เป็นเครื่องดื่ม เป็นเหมือนคาเฟ่อยู่มุมหนึ่งนะ แต่ seating ของเขาส่วนใหญ่จะเป็น seating ของร้านอาหาร ตัวเบาะตัวอะไรการให้สีอ่ะเก้าอี้หวายพื้นเบาะ เราเรารู้สึกเหมือนเราเข้ามาในจิมทอมสันน่ะเพราะว่าตัวตัวเบาะเขาอ่ะคือลายมันชัดเจนอ่ะ นะแล้วตัวโคมไฟส่วนที่เป็นเหมือนอ่าโซนคาเฟ่ของเขาอ่ะ ก็จะเป็นเหมือนอ่าเอาผ้าไอตัวที่เป็นดอกๆเนี่ยมากรุเป็นโคมไฟที่แบบ เราว่ามันแบบตรงนั้นตรงนี้แบบเชื่อมกันไปหมดอ่ะแล้วนี่มองออกมองออกไป อ่าหน้าร้านก็คือเราอยู่ในร้านแล้วเรามองออกไปอ่ะมุมนี้ก็สวยเป็นอีกร้านหนึ่งที่แบบว่าถ่ายรูปถ่ายรูปได้เยอะถ่ายรูปได้ทุกมุมแล้วเป็นคาเฟ่ผสมกับร้านอาหารน่าจะเป็นร้านอาหารเป็นหลักแล้วไปมีคาเฟ่มีขนมมีอะไร เพชรบุรีอ่ะคือเราไม่ได้ไปบ่อยส่วนใหญ่เราจะผ่านเพราะเราจะไปอ่าเราชอบไปประจวบ แต่เนี่ยคือเป็นร้านในตำนานเราก็เลยลองแวะดูเพราะว่าเราได้ยินร้านนี้มานานมากละ ทางเข้าอ่ะ มันก็อาจจะแบบเออต้องผ่านคลองผ่านอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเขาอยู่ของเขาโดดๆอ่ะเออจะแบบรู้เฮ้ยโผล่เข้าไปเนี่ยเป็นร้านขนาดนี้เลยเหรอ เสร็จส่วนของเครื่องดื่มและอาหารเนี่ยเราสั่งเครื่องดื่มที่เป็นอ่าพวกสมุนไพรมาตัวไหนที่เป็นน้ำอะไรเขาก็จะใส่มาน้ำตะไคร้น้ำอัญชันเขาก็จะมีพวกนี้มา แล้วเราก็สั่งหมูฮ้องอ่า อร่อยมาก มันจะเหมือนคาบเกี่ยวระหว่างพะโล้กับเอ่ออะไรดีแกงอ่ะของทางเหนือแล้วก็ผัดสามเหม็นที่เป็น signature ของเขาแล้วก็ลูกชิ้นปลากาย ทอดเหนียวหนึบมากเป็นร้านหนึ่งของเพชรบุรีที่เราแนะนำถ้าผ่านไปเพชรบุรีลองแวะกินร้านนี้